สวัสดีครับอยู่เพชรสตูดิโอนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เพชรรีวิวของ EP 3นะครับผมก็หลังจากที่หายหน้าไปนานนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงของโควิด -19 นะครับผมก็ วันนี้จะมารีวิวของนั่นก็คือ นี่ครับคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตอนนี้เหมาะกับหน้าหนาวครับตอนนี้ ประเทศไทยหนาวมาก
อันนี้เพชรอะไรของนะครับ
เจ็บ นี่ โห
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ ยับข้างหลังนะ
เดี๋ยวว่าก่อน ของใหญ่
Okay.
ก็มีกล่องข้างใน ผมไม่รู้กล่องอะไร น่าจะเป็นสายไฟนะ เอ้าแกะไม่ออก เอาเฮ้ย
ได้แล้ว
ของข้างในนะฮะ เนี่ยแกะไม่ออก
ได้แล้ว
นั่นก็คือนี่ มันมีของสองชิ้นนะครับก็ จะมี ฝักบัวนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ มีตัวนี้นะครับเอาไว้เชื่อม เวลา จะใช้น้ำเย็นน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ ก็ เดี๋ยวเราพามาดูตัวเครื่องกันเลย
มาดูนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อชาร์จนะครับคลาส ก็ ตอนนี้นะครับอยู่ในราคา 2,000 กว่านะครับ ตอนนี้ค่อนข้างแพงครับ เราเก็บไว้ก่อนช่วงนี้นะครับก็ผมเป็นห่วงทุกคนนะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับใส่แมสนะครับ นี้นะ ใส่แมสทุกคนนะครับ ถ้าไม่ใส่แมสจะใส่หน้าใส่หน้า หยอกหยอกหยอกใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวช่างจะมาติดตั้งก็ให้ทุกคนนะครับรอนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าติดแล้วเป็นไง พรุ่งนี้ไปดูเลย นี่นะครับผมก็ได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำแล้วเครื่องกรองน้ำแล้ว ตอนนี้นะครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมหลายคนถามว่าใช้ยังไงนะฮะ นี่นะครับสำหรับหลายคนถามว่าใช้ยังไงนะครับผมอย่างแรกครับให้ หมุนตัวนี้นะครับ หมุนประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับเปิดสวิตช์ตรงข้างล่างครับอ่านว่ารีเซ็ต จะขึ้นแถบสีเหลืองนะครับก็ ให้กด และให้เปิดน้ำ ข้างล่างนะครับ น้ำจะออกมา โอ้ยเปียกเปียก เปียกเสย น้ำจะออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะขึ้นสีแดงครับเวลาปิดต้องปิดที่เดิมครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับเพชรสตูดิโอขอลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่มาลงแน่